เนบิวลาสามสิบ โดราดัส หรือที่รู้จักในชื่อเนบิวลาบึ้ง หรือเนบิวลาทารันทูลา ตั้งอยู่ห่างเราออกไปเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ปีแสง ในพื้นที่ของดาราจักร หรือกาแล็กซี่เมฆแมกเจลแลนใหญ่ ที่อยู่ใกล้กับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามากที่สุด บางครั้งก็เรียกว่ากาแล็กซี่บริวารของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เนบิวลาทารันทูลาเป็นหนึ่งในสถานที่อันโปรดปรานของนักดาราศาสตร์ ในการศึกษาการก่อตัวของดวงดาว เพราะเนบิวลาแห่งนี้จัดเป็นพื้นที่ก่อตัวดวงดาวที่ใหญ่ที่สุด และสว่างที่สุดในกลุ่มกาแล็กซี่ท้องถิ่น และยังเป็นถิ่นอาศัยของดาวฤกษ์ที่ร้อนแรงที่สุด และมีมวลมากที่สุดเท่าที่รู้จักกัน ซึ่งเครื่องมืออินฟราเรดความละเอียดสูง Near Infrared Spectrograph หรือ เอ็น ไอ อาร์ Specs ที่ติดตั้งบนกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ได้จับภาพเนบิวลาทารันทูลาเป็นภาพใหม่ที่น่าทึ่งอย่างมาก เนื่องจากเห็นรายละเอียดเส้นใยฝุ่นมากกว่าเดิม เห็นเป็นลักษณะคล้ายโพรงเหมือนรังของทารันทูลาซึ่งการมองเห็นว่าโพรงกลวงๆก็เกิดจากการแผ่รังสีจากกระจุกดาวอายุน้อยมวลสูง ซึ่งส่องประกายเป็นสีน้ำเงินอ่อนในภาพ อย่างไรก็ตามความน่าสนใจอยู่ที่เครื่องมือ เอ็น ไอ อาร์ Spec ของกล้องเจมส์เวบบ์ที่สามารถจับภาพดาวฤกษ์อายุน้อยที่ไม่ค่อยเห็นมาก่อน หลายพันดวงในเนบิวลาทารันทูลาและยังเผยให้เห็นกาแล็กซี่ที่อยู่ด้านหลังห่างไกลออกไปอีกด้วย